คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำการใช้ตัวสแกนเนอร์กับเครื่องบันทึกเงินสด A1 Touch นะคะ ซึ่งตัวสแกนเนอร์นะคะเราจะใช้เป็นตัวรุ่น SLG 9700 USB ค่ะ ซึ่งแนะนำตัวสแกนเนอร์นะคะที่เป็นสาย USB นะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้สายตัวสแกนเนอร์นะคะ เสียบเข้ากับตัว A1 Touch ค่ะ เดี๋ยวนะคะเราจะไปแก้ไขสินค้านะคะ เพื่อจะใส่เลขบาร์โค้ดสินค้าให้ตรงกับสินค้านะคะ นั้นการใส่เลขบาร์โค้ดสินค้าจึงเป็นสิ่งสำคัญในการสแกนสินค้าในแต่ละตัว ซึ่งในขั้นตอนในการแก้ไขสินค้าหรือว่าการเพิ่มสินค้านะคะ เราก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะคะ จากที่เราใส่เลขบาร์โค้ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถกดตกลงได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะไปหน้าการขายกันดูนะคะ เราลองสแกนบาร์โค้ดสินค้าที่เราได้ลงข้อมูลไว้เมื่อตะกี้นี้นะคะ ซึ่งการติดตั้งตัวสแกนเนอร์เข้ากับตัว A1 Touch นะคะ เป็นการติดตั้งที่ง่ายมากค่ะ